ฝันเห็นลูกกีวี คนอายุน้อยกว่าอาจสร้างปัญหาให้คุณ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายาม จึงจะสมหวังในสิ่งที่ต้องการ คุณควรระวังควบคุมวาจา อย่าพลั้งปากพูดอะไรแบบไม่คิด ความรัก มีคนมีอายุมาชอบ หรือเข้ามาคุยกับคุณเยอะ ดูท่าแล้ว คุณจะมีใครในใจแล้วด้วย คนที่มีคู่แล้วต้องใจเย็น อย่าหมางเมินกัน หมั่นเติมความรักด้วยคำหวานๆวันละนิด ความรักของคุณค่อนข้างคลุมเครือ ไม่รู้ว่าคุณจะจัดอยู่ในตำแหน่งแฟนหรือกิ๊กกันแน่ ดวงการเงินการงาน จะมีผลให้การงานล่าช้ากว่าที่นัดหมาย ระวังจะถูกตำหนิได้ ต้องใช้ความพยายามอดทนสูง ยิ้มและคิดดีพูดดีเข้าไว้ แล้วจะได้โชคได้ลาภอย่างที่คุณไม่คาดคิด การงานของคุณดูจะชะลอตัว ล่าช้า ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เลขนำโชค 3 6 4 6 9 9 4 9 8 7 5 1 2 0 2
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ